กระเทียม ลูกโดด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับนิ้งแล้วนะคะ ในช่อง Isaan in America ค่ะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้ลาบหมูสู่พี่สู่น้องกินเด้อลาบหมูข้าวเหนียว ขาดบ่ได้ก็คือนี่ผักสะเดานะคะ ผักสะเดา แล้วก็ radish มามากินข้าวนำกันสบายดีแม่ทุกคนแล้วค่ะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวใหญ่เอิญดูหลายอืมมา <laughs> คุยกันเลย อืม เลิศ ตามด้วยสะเดาขมๆ อืมแซ่บ ปาด ผักกระเดากับลาบ อืม คุยกับลาบหมู กระเทียม ลูกโดด แซ่บ อันนี้ก็เป็นแรดิช แรดิชพันหนึ่ง สายขมนี่ เขาแล้วออกไปได้เด้อผู้ใดมากินขม <laughs> มันแซ่บ ว่าสิเป็นลาบขมต้มขมผักขม อืม อืมหอมลูกโดดหินหินหิน มื้อเช้าไปหาซื้อหนังหมูนำ แต่ว่ามันบ่มี หาซื้อบ่ได้ แบบนี้ก็ได้ กระเทียม แซ่บคือกัน รส ลูกโดดแม่เก็บมาจากหลังบ้าน หอมหอม บักพริกอ่อน แต่คือจะมันสิตายนี่ล่ะ มันหนาว ต้นมันเริ่มเป็นเหลืองๆแล้วแหมต้นบักพริก แซ่บ กระเด็นขออภัย <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิค กินแล้วก็สิได้ทอดปลาส้ม หมู่ที่เขาเจ้ารู้จักกันเขาเจ้าสั่งก็เลยเฮ็ดไว้ให้เขาเจ้า อืมแซ่บ คันมีหนังนี่คือสิคัก ช่วงนี้ก็สิตั้งกล้องเป็นแนวตั้งนะพี่น้อง ใช้มือถืออัดเพราะว่า ถ้านั่งเป็นแนวนอนมันต้องไปนั่งอยู่หม้องพู้นแล้วอั่นเก้าอี้สำหรับที่นั่งอะมันเป็นเหมือนกับ อันเก้าอี้บาร์นะมันน้อย บัดทีนี้อั่น พอตอนนี้เราท้องนะ มันก็รู้สึกแบบว่านั่งแล้วมันบ่ค่อยสบายตัวจั่งซี้นะ ก็เลยต้องนั่งเก้าอี้นุ่มๆใหญ่ๆ ก็เลยต้องนั่งกินอยู่นี่ คันนั่งกินอยู่นี่คันตั้งเป็นแนวนอน ก็ต้องต่อโต๊ะขึ้นมาอีก ก็เลยเอาเอาจั่งซี้ล่ะเด้อไปก่อน แซ่บคือเก่าล่ะเนาะ ลูกโดด สิบโมงเช้าเวลาเดิม เวลากินข้าวเช้า บ่ายมายันเป็นแนวอื่นพี่น้องเอ้ย ส่วนใหญ่บ่ายมามันบ่สำบายตัว สดออกเหมือนกันนะ ไม่ลูกโดดน้ำข้ามเนี่ย อืม ไข่บะเขือลายเนาะ แต่ว่ามีผักกาดหิน ขออนุญาตสดอย่าวางใส่จังซี่ อืมคือเดียงเดิงเดียงเดิงเลยถ่ายปลาเขานี่มั้ย เอลเอว่าไม่แดดค่ะมันหนาว แซ่บแท้ ต้องมีลูกโดดทุกคำ ลูกโดดต้องเป็นบักพริกอ่อนเด้อพี่น้องบักพริกอ่อนมันสิหอม ต้นน้อย คือหัวลีบแท้ต้นเนี่ย กินแล้วก็สิได้ส่งกาแฟกินต่อได้บัดทีนี้ ติดกาแฟ แต่ว่าตอนท้องก็กินกาแฟคือเก่าแต่ว่ากินแบบบ่มีคาเฟอีน มันสิมีกาแฟที่แบบว่าเขาเอิ้น decaf coffee ที่มันสกัดคาเฟอีนออก กินพอแบบว่ามีกลิ่นกาแฟแต่ว่าบ่มีคาเฟอีน ติดก็ยังว่า แต่ก็ยังดีว่ามันมีอั่นตัวเลือกอะเนาะ ได้กินกาแฟร้อนร้อนจักหน่อยก็ มีแรงว่าซั้นมันไป อืมแซ่บคัก อิ่มแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปนำกันนะคะเด้อลาบหมูกับผักสะเดานะคะ อยู่ดีมีแรงทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อแล้วก็พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าสวัสดีค่ะ